สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามาชมบรรยากาศฝนตกที่บ้านสวนโคกหนองนากันนะคะ ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะ ช่วงฤดูหน้าฝนก็ฝนตก อ่า ข้างบริเวณบ้านสวนโคกหนองนาก็ได้เย็นสบาย อากาศบริสุทธิ์ชุ่มชื่นมากเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งนาที่ได้หว่านข้าวแล้วนะคะ ก็ข้าวก็ได้งอกงอกมาแล้ว ก็ได้มองเห็นเป็นสีเขียวนะคะ ต้นกล้วย ต้นหญ้า ต้นไม้ยืนต้นก็ได้ได้รับน้ำฝนทำให้ลำต้นเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะก็อยากให้ทุกท่านเข้ามา เข้ามาอยู่กับบรรยากาศที่เย็นสบายสดชื่นแบบนี้บ้างนะคะ เป็นการอยู่กับธรรมชาติที่มีอากาศที่ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาบ้างแล้วนะคะ อันนี้ข้างระเบียงบ้านก็ได้ปลูกต้นเคราฤาษีนะคะ ก็ได้แขวนไว้ อ่า นี่คือต้นเคราฤาษี ก็จะเป็นม่านบังสีขาวเทานะคะบรรยากาศหน้าฝนก็ทำให้เย็นสบายนะคะ ทำให้เย็นสบาย ต้นไม้ใบหญ้าก็สดชื่น อันนี้หลังจากที่ฝนซาแล้วนะคะ ที่บ้านสวนก็ปลูกต้นไม้ ยังมีฟ้าร้องอยู่เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเคราฤาษี ทางขึ้นไปตรงระเบียงทางนู้นนะคะ ก็จะทำเป็นม่านเคราฤาษี หลังจากที่ฝนซาแล้วต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่มเลยนะคะ อากาศก็เย็นสบาย